ดูดวง 12 ราศีรายวันประจำวันที่ 15 เดือนเมษายน 2566 ท่านที่เกิดราศีมังกร วันนี้คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้ทุกสิ่งจะประสบความสำเร็จและราบรื่นดีมากเลยค่ะ และบางท่านก็มีโอกาสได้รับของฝากจากเพื่อนหรือจากคนรู้จักกัน บางท่านก็ได้รับของฝากจากคนรักของคุณ ดูดวงท่านที่เกิดราศีกุม เป็นวันที่คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยเมื่อยล้า หรือการเดินทางทำให้คุณต้องเหน็ดเหนื่อย หรือการปวดแข้งปวดขา บางท่านก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการผิดอกผิดใจกับคนที่คุณรัก ดูดวงท่านที่เกิดราศีมีน วันนี้ท่านใดที่วางแผนการงานทุกสิ่งอย่างเอาไว้ หรือตั้งใจที่จะทำอะไรก็จะได้ทำตามใจคุณ แต่ประมาณช่วงเที่ยงไปแล้ว อาจจะมีเรื่องที่ต้องขัดอกขัดใจกับคนที่คุณรัก หรือบางท่านก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไปในสถานที่ที่สงบเงียบ หรือบางท่านอาจจะไปวัดไปวา ดูดวงท่านที่เกิดราศีเมษ วันนี้คุณมีเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องจัดการและต้องทำ ทำอะไรก็มักจะเร่งรีบหน่อย หากท่านใดที่ต้องใช้รถใช้ถนนก็ควรระมัดระวังหน่อยนะคะ อย่าขับรถเร็วจนเกินไป และบางท่านมีเกณฑ์การตัดสินใจเดินทางแบบกระทันหันปุ๊บปั๊บ เรื่องสุขภาพต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องปากท้อง และคำพูดคำจาของคุณเอง ดูดวงท่านที่เกิดราศีพฤษภ ในช่วงเช้าคุณยังมีความสงบเงียบดีอยู่ หรือได้อยู่กับเพื่อนฝูง หรือได้อยู่ในสถานที่ที่คนคุ้นเคยอยู่กับญาติพี่น้อง พอสักช่วงเที่ยงไปแล้ว คุณอาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไกลแบบปุ๊บปั๊บกระทันหัน หรือมีการเดินทางแบบไม่ทันตั้งตัว หรือบางท่านทำอะไรก็มักจะเร่งรีบ แนะนำว่าให้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ รวมถึงคำพูดคำจาต้องระมัดระวังด้วย ดูดวงท่านที่เกิดราศีเมถุน วันนี้คุณจะได้ทำการงานต่างๆ หรือได้ทำบางสิ่งบางอย่างจะไปไหนมาไหนแบบไม่ทันตั้งตัว หรือปุ๊บปั๊บไปกระทันหัน ด้านการเงินวันนี้คุณจะมีรายจ่ายเยอะมากเลย ด้านความรักสำหรับท่านที่มีครอบครัวแล้ว ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ตามใจซึ่งกันและกันดี และคู่ของคุณอาจจะต้องใช้เงินเยอะ รวมถึงท่านใดที่คบหาดูใจกัน อาจจะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องห่างกันบ้าง หรือท่านใดที่เป็นโสดก็มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ แบบปุ๊บปั๊บกระทันหันด้วยเช่นกัน ดูดวงท่านที่เกิดราศีกรกฎ บางท่านก็เดินทางไปเที่ยวไกลๆพักผ่อนหย่อนใจ หรือบางท่านก็ปล่อยวางพักอยู่บ้านไม่ได้ไปไหน พักผ่อนแบบชิลๆสบายๆ หากท่านใดที่ต้องเดินทางให้เช็คลมยางรถของคุณด้วย หรือให้ระมัดระวังการเดินแล้วเตะสะดุด หรือการใช้อุปกรณ์ของมีคม ดูดวงท่านที่เกิดราศีสิงห์ ช่วงเช้าคุณอาจจะมีเรื่องที่ต้องหงุดหงิดกวนใจ หรือมีเรื่องที่ตึงเครียดไม่ทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยจะสบายใจ ไม่ค่อยจะแฮปปี้สักเท่าไหร่ พอสักช่วงเที่ยงไปแล้ว ทุกอย่างก็จะเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บกระทันหัน คุณจะตัดสินใจแบบรวดเร็ว อย่างเช่นการเดินทางแบบปุ๊บปั๊บกระทันหัน หรือคิดจะทำอะไรก็แบบตัดสินใจแบบรวดเร็วมาก การเดินทาง การใช้รถใช้ถนนก็ระมัดระวังด้วยนะคะ อย่าเร่งรีบจนเกินไป ด้านการเงินคุณยังมีเงินใช้จ่ายหมุนเวียนดีมากค่ะ ส่วนด้านของความรัก ก็คนโสดแนะนำว่าให้ดูกันไปก่อนนะคะ ทำความรู้จักกันไว้ ส่วนคนที่มีคู่แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ตามอกตามใจซึ่งกันและกันดี หรือบางท่านอาจจะมีเรื่องที่ขุ่นเคืองใจกันบ้าง แต่ก็จะจางหายไปแบบรวดเร็ว ดูดวงท่านที่เกิดราศีกัน เป็นวันที่คุณทำอะไรมักจะมีความเร่งรีบหรือตัดสินใจแบบด่วนๆปุ๊บปั๊บกระทันหัน หรือบางสิ่งที่คุณคิดว่าแน่บางทีมันอาจจะกลายเป็นพลิกล็อกได้นะคะ แนะนำว่าทำอะไรก็ใจเย็น อย่าเร่งรีบจนเกินไป หรืออย่าไปหงุดหงิดอะไรง่ายมากเกินไป ดูดวงชาวราศีตุลเป็นช่วงวันที่คุณอาจจะมีการเดินทางแบบกระทันหัน หรือท่านใดที่ไม่ได้เดินทางก็จะมีคนมาหาคุณ แบบไม่ได้นัดหมายเอาไว้ หรือบางท่านก็มีเรื่องที่ต้องจัดการ หรือมีเรื่องที่วุ่นวายหัวใจเกี่ยวกับเรื่องลูกน้องบริวาร ดูดวงท่านที่เกิดราศีพิจิก ก็จะเป็นวันที่คุณต้องตัดสินใจปุ๊บปั๊บกระทันหัน หรือตัดสินใจเดินทางไปไหนแบบรวดเร็วแบบไม่ทันตั้งตัว หรือบางท่านก็จะได้พบกับเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกตื่นเต้น หรือเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บกระทันหันด้วยเช่นกัน ด้านความรักสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ตามอกตามใจซึ่งกันและกันดี ถึงแม้ว่าจะมีคำพูดบางคำที่ขัดอกขัดใจกันบ้าง แต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังดีอยู่สำหรับคนโสดก็มีเกณฑ์ได้พบเจอคนที่ถูกใจ หรือคนที่คุณคุยคุยอยู่แล้วเขาหายไปอาจจะกลับคืนมาแบบปุ๊บปั๊บไม่ทันตั้งตัว การใช้รถใช้ถนนควรระมัดระวังด้วยค่ะ เช็คหม้อน้ำหรือสงกรานต์นี้ไม่ควรที่จะออกไปไหนมาก เพราะให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วย บางท่านเจ็บตา บางท่านเจ็บปาก บางท่านร้อนใน หรือบางท่านท้องไส้ไม่ค่อยดี ท่านใดที่มีสัตว์เลี้ยงระวังเขาจะเจ็บป่วยไม่สบาย หรือหากเล่นกับเขาระวังเขากัดเขาข่วนเอาค่ะ ดูดวงท่านที่เกิดราศีธนู เป็นวันที่คุณจะได้ไปในสถานที่ที่มีคนเยอะพลุกพล่าน หรือมีโอกาสได้พบปะกับญาติพี่น้องคึกคักดี เรื่องการเงินคุณมีใช้จ่ายหมุนเวียนดีมากค่ะ และมีเกณฑ์ใช้จ่ายเยอะมาก ด้านความรักระมัดระวังความขัดแย้งกัน ท่านใดที่เป็นโสดต้องระวังคนที่มีเจ้าของเข้ามาวุ่นวายในชีวิตของคุณนะคะ หรือคนที่คุณไม่ชอบใจเขาอาจจะมาทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ หรือเข้ามาวนเวียนในชีวิตของคุณ